ตอนนี้ก็มาอยู่กับ Minecraft แล้วก็เริ่มมาก็โชคดีเลยเจอเหล็กแล้ว นี่ก็ไม่ได้เล่นเกมไหมครับ มานานแล้ว โอเค เริ่มมาตัดไม้ก่อน โอเค สามก้อนเรียบร้อย แล้วก็ ไม่ทิ้งครับ เสร็จแล้ว โอเค พอเรามีของแบบนี้แล้วเราก็ล่าแกะ ใช่ สิ่งที่เราควรทำก็คือล่าแกะ ใส่ก็ฟาดลงไปเลยเนาะ ค่อยๆลง ไม่มีอาหารแล้วนะ แต่ว่า เอ้ย ถ้ำ เอ่อ ยับ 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 อืม อะไรนะ สเกลตัน โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยไปเกาะทองพร้อมเลย โอ้ ผมไม่มีปัญญา ไปแบบเออสู้หรอก งั้นเราตับก่อนที่เราเจออะไรแปลกๆเลยละกันนะ โอเคผมมาครับคืนตรงนี้แล้วนะนะ ซึ่งคลิปในวันนี้ก็มีอยู่แค่นี้เนาะ ก็มาเล่นโหมด hardcore เป็น อี พี ที่หนึ่งอะเนาะ โหมด hardcore นี่อาจจะเป็น อี พี ที่ต่อกันแบบ ยาวๆเลย กูหวังว่าจะจะเป็นงั้นนะ โอเคคลิปในวันนี้มันก็มีอยู่แค่นี้นะ ซึ่งผมว่า ผมน่าจะต้องมาอัดใหม่ คือ อี พี สอง